สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะพบกันวันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทบทวนบทเรียนเก่าๆก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนบทเรียนกันก่อนค่ะ
A Ant มด B Bird นก C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Fish ปลา G Giraffe ยีราฟ H Horse ม้า I Ice cream ไอศครีม J จับ เหยือก K Kite ว่าว L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Nest รังนก O Ox วัว P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Rabbit กระต่าย S Snake งู T Tiger เสือ U Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Whale ปลาวาฬ X X-ray Y Yo-yo ลูกดิ่ง Z Zebra ม้าลาย
อ่าเด็กๆคะหลังจากที่เรานะคะไปทบทวนบทเรียนกันแล้ว ไปดูสิคะว่าอาทิตย์นี้เราได้เรียนหน่วยอะไรค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหยิมก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนหน่วยอาชีพกันนะคะ ไปดูกันซิว่าอาชีพแต่ละอาชีพที่คุณครูจะพาเด็กๆ ไปดู มีอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คุณครู คุณหมอ พยาบาล ตำรวจ ทหาร ชาวนา พ่อค้า พ่อครัว อ่าเด็กๆ คะ เราก็ไปเรียนรู้อาชีพต่างๆ กันแล้วนะคะ เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนอะไรกันต่อ เด็กๆ ติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
ช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงที่เราจะต้องมาทำใบงานกันแล้วนะคะ ใบงานของเราวันนี้ก็คือระบายสีเหมือนเดิมนะคะ ระบายสีตามรูปภาพที่คุณครูเอาให้เด็กๆเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ